ในรถมีทรัพย์สินไหม
วานอาคารต่างๆที่อยู่ในที่เดียวกัน หรือ อาคารตามจังหวัดพะเยานะครับ หมายที่สาวนะครับ ด้วยมีเหตุออกหมายจับตามหมายจับเลขที่จ15จ16 และจ17 ลงที่กับกฎหมายเนาะของเขาทุกคนที่มานี่ผมรู้จักกันเลยเนาะมาตามคำสั่งผู้บังคับบัญชานะครับกลุ่มบุคคลตามหมายจับด้วยนะครับบอกว่ามีหมายจับ ของ ชื่อนางคำน้อยฟักแก้วเนาะ อายุ60 ปีมันก็
เยอะมาได้ครับ ก็พ่อของมันเยอะ
มันเป็นเขาไม่ใช่เขาดู
เขา เดี๋ยวบอกตำรวจก็ได้ เดี๋ยวบอกเจ้าหน้าที่เขา
ที่อยู่บน
จันบน
เดี๋ยวเนาะ
เดี๋ยวเจ๊
เดี๋ยวทะเบียนบ้าน
นี่เรียกรถสายนั่นเหรอ
มาดีลูกเรียนหนังสือ
เอ้แล้วบ้านหลังของใครอ่ะ
ไม่เอาไป ของนี่ไม่เอาไปก็ขอไว้เลยได้ไหม
นะครับ เรามีหน้าที่ไปดำเนินการ
ไหนที่เรา
เยอะมากบางอย่างที่เอาไม่เอาก็เอาไว้ให้บ้าง
คนกล่าวหาเขาแล้วนะเขามีหน้าที่จะไปให้การแล้ว ไปพิสูจน์ทราบ
เพราะทนายอยู่ที่
หรือบ้าน
บ้านคำฉัดแล้ว
อ๋อตอนนี้เฉียดยังมาค่ะ
นะครับ ไปกับตำรวจนี่แหละ ยาว
จอแบนยึดเลย ชุดรับแขกยึดเลย อันนี้เป็น ไม้ใคร
ข้างหน้าไหมครับ
ใช่ครับ
เดียวกันเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ เลขเดียวกันครับ
บนบ้านมีอะไรบ้าง
อันนี้บนข้างบนกำลังตรวจเอกสารมีโฉนดนะครับ มันจะมีไม้แผ่นของบ้านหลังนี้จะเป็นของนาย